ขออนุญาตที่จะไปกระทู้ถัดไปครับขอนิมนต์พระอดุลสันตะจิตโตจากวัดโพศิลาจังหวัดอำนาจเจริญนิมนต์ครับ
จะปฏิรูปพระสงฆ์อย่างไรคนที่จะทำเข้าใจพระวินัยของพระสงฆ์ดีพร้อมหรือยัง
ครับท่านผู้ว่าก่อนดีไหมครับเรื่องปฏิรูปพระสงฆ์ตอนนี้กำลังร้อนนะครับ
ครับ <coughs> ในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชน แล้วก็ในฐานะที่เป็นเด็กวัดเก่านะฮะ ก็อยู่กับพระ3 ปีนะครับเพราะฉะนั้นในการปฏิรูปพระสงฆ์เนี่ยผมคิดว่าก็คงจะเหมือนกับองค์กรอื่นๆนะครับแต่พระสงฆ์เนี่ยก็จะมีคุณลักษณะพิเศษนะครับเพราะมีศีลมีธรรม ท่านผมคิดว่าในประเด็นแรกเนี่ยก็ควรที่จะให้มีคณะปกครองของสงฆ์เนี่ยนะครับปกครองกันเอง นะครับในประเด็นแรกเลยแต่ที่สงฆ์เราแยกเป็นมหานิกายแยกเป็นธรรมยุตแล้วก็ยังมีในปัจจุบันก็ยัง มีพระสงฆ์อีกหลายรูปแบบนะฮะที่นะครับก็ที่แปลกไปจากพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นในประการที่สองผมคิดว่าเมื่อมีคณะที่จะมาปกครองสงฆ์กันเองแล้วเนี่ย นะครับในเรื่องของตอนนี้ ผมคิดว่าพุทธศาสนาของเราเนี่ย นะครับเราก็มีแต่เห็นแต่พระสงฆ์มีแต่วัดวารามแต่คนที่จะศึกษาพุทธศาสนาอย่างแท้จริงเนี่ยมันไม่มี
อืม
นะครับมันไม่มีถามว่าพุทธศาสนาถามว่าหลักของพุทธศาสนาคืออะไร นะครับทำความดีละเว้นความชั่วทำใจให้บริสุทธิ์ตรงเนี้ยนะครับพวกเราพุทธศาสนาพุทธศาสนิกชนได้รู้หรือไม่อย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยผมคิดว่าประเด็นสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการที่จะให้องค์ความรู้เมื่อก่อนผมเป็นเด็กวัดเนี่ย
อ๋อครับ
หรือเป็นเด็กที่เรียนหนังสือเราจะมีโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์
โอ้
ตรงนี้เราก็จะได้ศึกษาตรงนี้ไว้ด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอาสั้นๆว่าผมคิดว่าหนึ่งนะครับเรามากลับมาดูว่าคณะที่จะปกครองสงฆ์เนี่ยควรจะเป็นคณะสงฆ์ส่วนฆราวาสก็อาจจะเป็นคณะฝ่ายสนับสนุนเพราะบางเรื่องเนี่ยพระสงฆ์จะทำเองก็ไม่คล่องตัว
อืม อืม ครับ อืม
ก็มีฝ่ายฆราวาสจะเป็นสำนักพุทธผอ.สำนักพุทธอะไรก็แล้วแต่ไป
ครับ
นะครับในประเด็นที่สองก็คงจะต้องมีการสอน นะครับมีการสอนให้เด็กรุ่นใหม่เอาเด็กรุ่นเก่าๆตรงนี้ผมคิดว่าเกินไปละนะครับเอาเด็กรุ่นใหม่ให้เข้าใจ
อืม
พุทธศาสนาอย่างแท้จริงว่าคำสอนคืออะไร
ครับครับขอบพระคุณครับอาจารย์อมรวิทย์ครับ
ตอบแบบฟันธงก็คือว่าแน่นอนครับมันต้องปฏิรูปองค์กรที่ดูแล พระศาสนา แต่คำถามที่สำคัญกว่านะครับแล้วผมอึดอัดมากก็ผมอยากพูดณที่นี้ว่าตอนนี้เลยกลายเป็นว่าเราไม่มีพื้นที่พูดคุยเรื่องนี้เท่าไหร่
อืม
จริงไหมครับ
ครับ
พอพูดเรื่องนี้มาปั๊บเนี่ยมันเหมือนเอ๊ะไม่พูดดีกว่า ไม่คุยกันดีกว่า
อืม อืม
คำถามที่สำคัญกว่าคือทำยังไงสังคมไทยจะมีพื้นที่พูดคุยเรื่องศาสนาได้ตรงๆสักทีครับ
อืมอืม
มันกลายเป็นเรื่องซึ่งเราไม่อยากแตะเราหันหลังให้เราไม่พูดถึงดีกว่าเดี๋ยวเดือดร้อนเดี๋ยวเจ็บตัว ทั้งที่ศาสนาคือศรัทธาศาสนาคือสิ่งที่นำชีวิต แต่เราพูดถึงไม่ได้ พูดไปกลายเป็นว่ามันจะเริ่มจะกลายเป็นฝ่ายนั้นฝ่ายนี้อีกหรือเปล่า
ครับ
ผมว่าตอนนี้เรื่องสำคัญกว่าการหาคำตอบว่าจะปฏิรูปจะแก้ไขเรื่องนี้อย่างไรนะครับเอาเรื่องแรกก่อนครับทำไงเราจะมีพื้นที่ในสังคมคุยเรื่องนี้ได้ตรงๆกันก่อน
อืม
ผมรู้ว่าหลายคนอึดอัดครับแต่ว่าตอนนี้เราไม่มีพื้นที่เลยนะครับ
ครับ
แล้วถ้าสื่อจะช่วยและคุณประพจน์จะช่วยด้วยนะครับทำให้เรามีพื้นที่พูดคุยเรื่องนี้กันอย่าง
ครับ
เสรีชนพูดด้วยปัญญานะครับ ไม่ได้พูดด้วยอารมณ์นะครับ
ครับ
เราเอาหลักเหตุผลเอาความถูกต้องเอาหลักธรรมมาเป็น ที่ยึดเหนี่ยวนะครับ
ครับ
เราค่อยทำเรื่องนี้มันเป็นที่สร้างความเข้าใจไปด้วยเป็นกระบวนการเรียนรู้ทั้งสังคมไปด้วยครับว่าที่ถูกมันคืออะไร
อืม
ผมว่าพื้นที่การพูดคุยเรื่องศาสนาสำคัญมากครับ
อืม
ผมอยาก ผมอาจจะไม่ได้ตอบคำถามพระคุณเจ้านะครับแต่ผมคิดว่าจะนำไปสู่คำตอบ ที่พระคุณเจ้าอยากเห็นได้คือการสร้างพื้นที่พูดคุยเรื่องนี้ครับ
ครับ ครับขอบพระคุณครับอาจารย์อมรวิทย์ครับ นิมนต์พระคุณเจ้าในกระทู้นี้ครับท่านเห็นอย่างไรครับ
ก็สงฆ์ก็ควรปกครองด้วยสงฆ์
ครับ
มันก็มีกฎพระมหาเถระอยู่ เขาจะประชุมกัน3 เดือนต่อครั้ง เขาจะประชุมกันเรื่องก็มีภาคบังคับอยู่ปกครองสงฆ์เจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัด และเจ้าคณะภาคและเจ้าคณะหน
ครับ
และเจ้าคณะใหญ่พระสังฆราช ก็ดูแลปกครองคณะสงฆ์อยู่ ส่วนที่ไม่ดีก็มีไม่ใช่ว่าไม่มี
อืม ครับ
ส่วนผู้พระที่ปฏิบัติดีก็มี ส่วนที่ว่านักเรียนวันอาทิตย์ทางวัดโพธิลาก็สอนนักเรียนวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์
ครับ
ก็เริ่มต้น เปิดก็ประมาณ 200-300 คนมาเรียน
ครับ
ก็ นานเข้าก็เหลือประมาณ200ก็เหลือ100ก็พระก็ทำงานหนักนะโยม
ครับ
ไม่ทำงานนะ ที่ไม่ทำงานก็มีน้อยแต่ส่วนมากนี่พระจัดปฏิบัติธรรมมากขึ้นทุกวันนี้ไม่ว่าจะจัดงานปริวาสกรรม
ครับ
และโยมก็เข้าปฏิบัติธรรมมากขึ้น
ครับ ถ้างั้นเรื่องกิจการศาสนาพระคุณเจ้าเห็นอย่างไรว่า กิจการศาสนาก็คือเรื่องของการบริหารจัดการวัดการจะจัดการเรื่องของพระวินัยหรือเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยควรจะให้คณะสงฆ์ดูแลกันเองหรือว่าจะยึดหลักพระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าบอกว่าฝากพระศาสนาไว้กับพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกาพระภิกษุภิกษุณีควรจะเป็นอย่างไรดีครับ
ก็เป็นไปตามพระพุทธเจ้าดำรัสไว้แหละพุทธบริษัทสี่คือดูแลซึ่งกันและกัน
อืม ครับ
ใครไม่ดีก็ ก็เอาออกไป
อืม
ก็เหมือนเราว่าอย่าเอาของเน่าไปแช่ไว้ตู้เย็นนั่นแหละ
โอ้แล้วพระที่อำนาจเจริญเป็นไงครับดีหมดเลยไหมครับ
อาตมาเห็นนะมันก็ไม่ดีก็สักนิดหนึ่งเองแหละที่ไม่เห็นชัดเจนที่เห็นชัดเจนคือพระทำงานหนัก
อืมโอ้
ประชุมบ่อย
ครับ
วันนี้ก็ประชุมท่านพระครูก็ไม่อยู่ก็อาตมาก็เป็นเลขาท่านก็มาทำหน้าที่แทน
ครับ
ก็ไม่ได้พัก
ครับ
ก็ทำงานหนักที่วัดก็ เหมือนท่านอาจารย์ว่ามีเสมาพันปีเราก็ คอยดูแลนักท่องเที่ยวนักทัศนศึกษามาดูเราต้องให้ความรู้แก่เขาด้วย
ครับ
ก็คือ
ครับ
ก็ทำงานตลอดนั่นแหละ
ครับครับครับแต่พระคุณเจ้าเห็นว่าเรื่องกิจการศาสนาควรปฏิรูปไหมครับ
ก็ถ้าไปรู้ก็ให้เป็นมหาเถระดีกว่า
โอ้
และทางฆราวาสก็ให้ความสนับสนุน
ครับ
ตัวไหนไม่เห็นควรก็ เขียนกระทู้ไปเหมือนโยมนี่แหละ
อ๋อ
ก็เขียนกระทู้ไปเสนอว่าตรงนี้ไม่ควรตรงนี้ไม่ควรก็ เขารับฟังกันแล้วล่ะ
ครับครับครับนมัสการพระคุณเจ้าครับเชิญครับท่านอื่นครับ
กับผมเป็นมหาปริญญา เคยบวชมา
ครับ
หน้าที่ที่สำคัญ บริษัทสี่อุบาสกอุบาสิกาภิกษุภิกษุณีเนี่ย หนึ่งศึกษา
ครับ
สองปฏิบัติ สามเผยแพร่สี่ปกป้อง ในกรณีที่พระและเณรไม่มีศีลเนี่ย
อืม
ต้องเป็นหน้าที่ของฆราวาสจะต้องปกป้อง เห็นไม่ดีไม่ชอบก็เข้าขัดขวาง
อืม
ทางด้านพระก็พยายามให้ลูกศิษย์อยู่กับตนเป็นนวกะภิกขุ5 ปีก่อน อย่าปล่อยไป ตามหลักเป็นอย่างนั้น
โอ้
ศีล227พระพุทธเจ้าสอนให้ยึดมั่นในศีล
อืม
ไอ้ที่มันวุ่นวายนี่คนไม่มีศีล
อ้าวเหรอ
พวกบวชไม่มีศีล
อืม
อย่าไปเรียกพระคำว่าพระแปลว่าผู้ประเสริฐ
อ้าว
มีศีลครบ ถ้าไม่มีศีลเนี่ยไม่เรียกพระเรียกว่าคนบวช คนบวชเท่านั้น
พูดอย่างนี้เดี๋ยวพระบางรูปไม่พอใจเพราะว่าคุณลุงถือศีลแค่5 ข้อ8 ข้อแต่พระหยก227ศีลไม่เท่ากันอย่าไปวิจารณ์กันเนี่ย
อย่าไปซั่วสร้างซีดีสร้างสงฆ์ เราเป็นพุทธศาสนิกชนน่ะ
อืม
ต้องปกป้องคำสอนของพระพุทธเจ้า
อืม
พระองค์สอนว่า ยึดในไตรสิกขาไตรแปลว่าสามสิกขาแปลว่าสิ่งที่ควรเรียน
อืม
มีศีลสมาธิปัญญาจบ
โอ้
ขอบคุณครับ
โอ้โห เชิญครับท่านอื่นครับ
ดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่เป็น พุทธศาสนิกชนที่ ไม่เพียงแต่เป็นพุทธในทะเบียนบ้านเท่านั้นแต่ยังปฏิบัติและก็ศึกษาศาสนาด้วยนะคะแล้วก็บอกว่ามีศรัทธามากๆต่อพุทธศาสนาอยากให้ผู้ฟังทุกท่านทราบว่า
อืม
พุทธศาสนานี้เป็นศาสนาที่ ปฏิบัติแล้วมีความสุขขั้นสูงสุดค่ะให้ท่านรู้ไว้
อืม
พอหรือยังที่ท่านจะมี ศรัทธาในศาสนาพุทธนะคะ
ครับ
ทีนี้ที่ท่านอาจารย์เอ่ยว่า มันไม่มีเวทีสำหรับเราที่จะพูดเรื่องศาสนากันตรงๆดิฉันเข้าใจ เพราะว่าเราถูกสั่งสอนมาว่าเราแค่ศีลห้ายังนอนเบียดบทอยู่เนี่ย ไม่มีสิทธิ์จะไปวิจารณ์ท่านที่ศีล227 ดิฉันเข้าใจ
ครับ
แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็สั่งสอนดิฉันว่าที่ท่าน227ถ้าท่านทำผิดศีลแล้วศีลห้าไม่มีเรา ในฐานะที่เป็นคนของพุทธศาสนามีสิทธิ์ปกป้องศาสนาค่ะ
อืมครับครับครับ
แล้วที่ท่าน ปฏิรูปประเทศไทยทุกเรื่องทุกวาระ ท่านจะบัญญัติกฎหมาย สูงส่งแค่ไหนดีแค่ไหน คนที่จะทำผิดกฎมันมีอยู่ตลอดเพราะอะไรเพราะคนเสื่อมศีล
อืม อืม
เพราะฉะนั้นดิฉันจึงอยากเสนอ ให้ทุกคนมีศีลห้าบัญญัติเป็นกฎหมายของประเทศไทยเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
สำหรับประเด็นปฏิรูปศาสนาก็คือพุทธ คริสต์อิสลามและซิกฮินดูต่างๆก็ถือว่าเป็นศาสนาของคนของไทยของเราแต่ว่าอาจจะมีพุทธเยอะหน่อย
ครับ
ในกรณีประเด็นปฏิรูปเนี่ยศาสนาท่านศาสดาก็มอบให้ศาสนิกทุกท่าน ฉะนั้นจะไปมอบให้แต่เฉพาะนักบวชเป็นผู้ดูแล ไม่น่าจะได้
อืม
ผมเห็นว่าน่าจะมีสภาของศาสนาต่างๆช่วยกำกับดูแลส่วนการปกครองก็เป็นเรื่องภายในคณะสงฆ์ไม่ว่ากัน
ครับ
แต่คณะสงฆ์ต้องดูมติของนะครับศาสนานั้นๆด้วยเพราะตอนนี้มันมีการบิดผันนะครับคำสอนศาสนา นะครับบางแห่งก็เกิดความนะครับ พูดง่ายๆว่าเป็นอันตรายต่อชีวิตทรัพย์สินเป็นอันตรายมาก
โอ้
บางที่ก็นะครับทำให้เกิดประเด็นนะครับทุจริต ทำให้เสียหายต่อกระบวนการทางสังคมมาก
อืม
เราก็ไม่กล้าพูดกันตรงๆแต่ผมเห็นว่าจะฝากไว้ในสมัยโบราณน่ะใช่ท่านอาจจะมีศีลบริสุทธิ์บวชหรือว่าปฏิบัติเพื่อละ ไม่สละไม่แสวงหาแต่ตอนนี้มันกลับกัน ก็ควรจะให้หลายฝ่ายเข้ามาร่วมดูแล
ครับ
ส่วนการบริหารจัดการนั้นเป็นเรื่องภายในขององค์กรแต่ละหน่วยงานที่จะต้องจัดการตามกฎหมายครับผมขอฝากไว้ครับ
ครับ ขอบพระคุณครับเชิญครับ
คือศาสนานี่ศาสนาใดก็แล้วแต่ มันเป็นหลักของการกล่อมเกลาเป็นความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณมนุษย์มนุษย์จะมีความสมัครสมานสามัคคีกันได้ต้องเกิดจากองค์ปัญญาของการเรียนรู้ในระบบของการศึกษาและเกิดจากการเชื่อมโยงของวิถีชีวิตฉะนั้นหลักศาสนาเราต้องปฏิรูปแน่นอนแต่อยากให้ปฏิรูปในเชิง หลักการ นะครับ เดี๋ยวนี้เราไปใช้ รูปแบบของการสอนในเชิงสัญลักษณ์มากไป
อืม
นะครับอยากให้หลายแนวทางออกมาว่าคำว่าพระพุทธก็คือพุทธปัญญานี่แหละครับคือความรู้คือปริญญาเนี่ย พระธรรมก็คือธรรมชาตินี่แหละพระสงฆ์ก็คือผู้สงเคราะห์ แต่พระสงฆ์นั้นท่านก็ถืออยู่ในสองลักษณะคือภิกขุคือผู้ขอ
ครับ
นะครับ บางทีท่านขอพระป่ามากเกินไปท่านก็มีเหตุผล
อืม
นะครับท่าน มันก็มีเหตุผลเพียงแต่ว่าเราเป็นสาธารณชนเราจะมองท่านยังไง จะทำอย่างไร
ครับ
พระสงฆ์คือผู้สงเคราะห์
ครับ
นะถ้าประชาชนเข้าใจหลักการอย่างนี้แล้วเราก็เดินด้วยกัน
ครับ
นะครับอะไรก็แล้วแต่ถ้าเอาคนทำมันก็ต้องอนิจจังทุกขังอนัตตาครับปฏิรูปครับปฏิรูปครับ
ครับ ขอบพระคุณครับเชิญครับ
เป็นเรื่องเศร้าครับ เศร้ามากๆเลยถ้าพูดเรื่องพุทธศาสนา คนที่ปฏิบัติธรรมเข้าถึงธรรมจริงๆแล้วท่านจะไม่วิตกกังวลต่อเรื่องนี้เลย
อืม
แต่คนที่ทำให้เกิดภาวะแห่งความวุ่นวาย บนกิเลสที่มีอยู่เนี่ย ทำให้ศาสนาเศร้าหมอง นะครับเพราะฉะนั้นวิธีแก้นี่หนึ่ง อย่าไปรู้เกินพระพุทธเจ้า
อืม
ตอนนี้คนทั้งหลายที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ย รู้เกินพระพุทธเจ้า
อืม
กลายเป็นความประมาท
ครับ
นี่อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สอง ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยให้ครบถ้วน
ครับ
นะฮะ พระสงฆ์ศีล227ให้ครบบริบูรณ์ ถ้าครบ ศาสนาจะไม่เป็นอย่างนี้เลย ฆราวาสศีลห้า
ครับ
ไม่ต้องเอามากครับเอาศีลห้าให้ครบ โลกทั้งโลกนี้สงบไม่มีการรบกันเลย
อืม
นะฮะ แต่ตอนนี้โครงสร้างทางสังคมที่เรากำหนดขึ้นโดยมนุษย์เนี่ยซึ่งเป็นเรื่องของพญามารกำหนด
ครับ
มันไปไกลมากเลยเกินกว่าที่พระธรรมคำสอนจะหยุดไว้ได้
โอ้
นะฮะ
ฮะ
ท่านมาดูวัดข้างนอกนะฮะวัดในกรุงเทพไม่ต้องพูดถึงเพราะอันนั้นคือพุทธพาณิชย์ นะฮะแต่ข้างนอกเนี่ยก็พุทธพาณิชย์เล็กๆวัดหนึ่งๆเนี่ยจะมีพระไม่เกิน2รูป
อืม
3รูป
ครับ
1รูปเป็นส่วนมากเพราะอะไร
ครับ ต้องสรุปประเด็นแล้วครับ
เพราะเป็นเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสได้ค่านิตยภัต
ครับ ครับ
คนอื่นมาอยู่ด้วยเอาหนีหมด
อืม
ปกครองยาก
โอ้
นะฮะ นี่อันที่หนึ่ง
ฮะ
อันที่สอง ต้องให้พระปกครองพระ
ครับ
อย่าให้ฆราวาสไปปกครองพระ
ครับ
นับตั้งแต่มีสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติเกิดขึ้น ศาสนาพุทธต่ำลงอย่างนี้
อืม
เพราะเอาโยมไปปกครองพระ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นพระจะต้องเป็นผู้ปกครองพระ
ครับ อืม
ท่านมีศีลศีลของท่านจะกำหนดของท่านเอง
ครับ
นะฮะ
ครับพอเข้าใจแล้วครับ
เหล่านี้แหละ
ครับ
ครับผมจะเป็นข้อกำหนดอันที่สามฝากไว้ยุบสานิกายนั่น มหานิกายก็อย่ามี นะฮะธรรมยุทธ์ก็จะมีให้เป็นนิกายเดียวกัน
โอ
พระพุทธองค์ไม่เคยแยกพระสงฆ์ออกจากกัน
้ ครับ
นะฮะ พระสงฆ์ของพระพุทธองค์คือพุทธสาวก นะฮะไม่มีนิกายใดๆเลย
ครับผม
เพราะฉะนั้นมันเรื่องแย่งกันเป็นใหญ่ตั้งแต่นิกายนี้แล้วเนี่ยมันจะมาถูกกันได้ยังไงเพราะฉะนั้นคนที่นับถือข้างหลังมันก็จะมีแต่ความเสื่อมไปข้างหน้า
ต่างนิกาย
ยุบสานิกายเนี่ยนะฮะ
ยังแย่งกันถ้ารวมกันไม่แย่งกัน
รวมกันมันคืออันหนึ่งครับไม่มีใครไปกว่าใครแล้วมันอันเดียวนะฮะ
มากกว่าเดิมเหรอครับ โอเคครับขอบพระคุณครับ
ครับผมเสนอไว้3เรื่องนะครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับผมจะนิมนต์พระอาจารย์เห็นอย่างไรครับเกี่ยวเรื่องการปฏิรูปกิจการศาสนาเนี่ยครับพระอาจารย์ครับ
อาตมาอยากจะพูดว่าเดี๋ยวนี้ชาวพุทธเรานี่ไม่ได้ศึกษาเรียนรู้พระพุทธศาสนา
อืม
หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้เข้าใจชัดเจนถ่องแท้เมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย ไม่สามารถที่จะแยกแยะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าอะไรถูกอะไรผิด อะไรใช่หรือไม่ใช่
ครับ
นะ พูดไปก็อาจจะเป็นเพราะความ ด้อยของพระสงฆ์ก็ได้
อืม
ที่ยังไม่สามารถทำให้ชาวพุทธของเราได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระพุทธศาสนามากขึ้น
ครับ
นะอันนี้ก็อยากจะให้ชาวพุทธเราได้ สนใจเรียนรู้เรื่องของพระพุทธศาสนาปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันอยู่
จะถือโอกาสนี้ดีไหมครับที่กิจการพระสงฆ์หรือพระสงฆ์ที่เป็นข่าวเนี่ยถือโอกาสที่พระสงฆ์จะได้ถือโอกาส ให้ความรู้กับประชาชนพุทธศาสนิกชนให้เข้าใจถ่องแท้มากขึ้นนะครับอาจารย์
ดี
อืม
มากอาตมาก็คิดว่าดีมาก
ครับ
นะก็ควรจะต้องช่วยกัน
ครับ
หลายภาคส่วน
ครับ
นะในการที่จะให้ความรู้แก่ชาวพุทธเรา
ครับ
ให้เข้าใจเรื่องของศาสนาของตนเองให้ชัดเจนก่อนก็ขอเจริญพร
ครับ ครับสาธุงั้นถามทุกท่านในที่นี้หน่อยได้ไหมครับ ถ้าเราเห็นปัญหาเรื่องของกิจการพระสงฆ์คือไม่ใช่เรื่องของพระสงฆ์เป็นรูปๆนะครับแต่เราเห็นปัญหาทั้งโครงสร้างของกิจการพระสงฆ์เนี่ยเราควรจะมอบเรื่องของการดูแลกิจการพระสงฆ์เนี่ย ไว้อยู่ในการดูแลของคณะสงฆ์อย่างเดียวหรือเราเห็นว่ากิจการคณะสงฆ์เนี่ยควรจะอยู่ในการบริหารของพุทธบริษัท4เนี่ยท่านเห็นอย่างไรใครเห็นว่าการปฏิรูปกิจการศาสนาพระสงฆ์เนี่ยควรจะอยู่ในรูปของการดูแลของคณะสงฆ์เพียงอย่างเดียวช่วยยกมือครับช่วยยกมือครับ ให้อยู่คณะสงฆ์อย่างเดียวนะครับ ใครเห็นว่าเรื่องของการปฏิรูปกิจการพระศาสนาพระสงฆ์ต่างๆเหล่านี้ควรจะอยู่ใน การดูแลของพุทธบริษัท4ครับช่วยยกมือครับ เป็นความเห็นของคนอำนาจเจริญนะครับขอบพระคุณครับ